ใครสนใจเติมเกม LINE Rangers ราคาโคตรจะถูกนะครับทุกคนนะร้าน MARU SHOP นะครับราคาถูกกว่าในเกมถึง 35% ได้เลยนะครับทุกคนนะผมการันตีเลยครับร้านนี้เติมถูกเติมง่ายปลอดภัย 100% ครับทุกคนใครที่เติมแล้วนะครับฝากบอกมาจากช่อง RGRangers ด้วยนะครับทุกคนนะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
นะครับทุกคนอยู่ผม RGRangers นะครับและมาอยู่กับ ID ป้ายเหลืองนะครับทุกคน EP นี้เป็น EP ที่ 6 ปะน่าจะ EP ที่ 6 ปะหรือ EP ที่ 7 วะเดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึง <laughs> ผมลืมดูว่ะโอเคคลิปนี้ผมก็ผ่านเดือนมาแล้วทุกคนก็คือแต่ละเดือนอ่ะผมก็จะไปเล่นเพื่อรับ300 ruby นะครับทุกคนนะ ในแต่ละเดือนนึงอ่ะ1เดือนนะครับมันจะสามารถรับได้300 ruby นะครับนี่ก็คือข้อดีของการเล่นป้ายเหลืองนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับและอยากจะเล่นป้ายเหลืองนะครับข้อดีของการเล่นป้ายเหลืองก็จะมีตรงนี้นะครับเราไม่ต้องเล่น PVP เลยก็ได้นะครับเราจะได้รับ300 ruby ต่อ1เดือนเลยเป๊ะๆเลยนะครับทุกคนนะ EP นี้เป็น EP ที่6แล้วนะครับโอเคผมถูกอยู่มั้ง EP ที่6โอเค EP ที่6ครับมา EP ที่แล้วปั้นตัวไก่ทองไปนะครับ EP นี้มาลุยกันต่อครับ EP นี้ผมจะมาเล่นรับ300 ruby กันนะครับผ่านเดือนมาแล้ว แล้วก็คลิปนี้ก็จะมาเปิดกาชานิดหน่อยด้วยนะครับเพราะตัวใหม่ก็มัน <laughs> ก็ตามนั้นแล้วทุกคนมันอาจจะยังไม่ได้โหดมากนะครับทุกคนนะผมว่าอาจจะเบียดตำนานไม่ได้เลยแหละมั้งเดี๋ยวขอไปดูดิผมขอไปดูแป๊บหนึ่งโอเคขอดูตำนานสักทีมหนึ่งแล้วกันนะครับเอาเป็นลิต้าแล้วกันโอ้โหไม่มีวี่แววเลยครับทุกคนเอาอีกสักคนแล้วกันโอเคยังไม่มีนะครับตัวใหม่นะโอเคครับเราไปเล่นกันเลยครับทุกคนด่านที่150นะครับแล้วก็ด่าน100แล้วก็ด่าน30นะโอเคด่าน150ครับเล่นถูกนะผมแนะนำเล่นได้ทุกวันครับยกเว้นนะผมจะบอกนะครับที่เหลือเล่นได้หมดเลยยกเว้นวันอังคารนะครับแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะ3วันนี้ห้ามเล่นนะครับใครที่จะมาเล่นด่านในป้ายเหลืองนะครับก็คืออันนี้ผมเล่นเป็นวันศุกร์นะครับเล่นเป็นวันพฤหัสแหละแต่ว่าจะวันพฤหัสครับเป็นเวลา5 ทุ่มแล้วก็คือมันเป็นของวันศุกร์ไปแล้วครับทุกคนนะคือมันเป็นของวันศุกร์ไปแล้วมันก็จะวันศุกร์อ่ะมันจะเพิ่มเป็นเลเวลของตัวนะครับอัพเลเวลของตัวนะโอ้เลเวลผมเลื่อนว่ะเป็น89แล้วนะเก็บ 7,000 บี้ลุยครับทุกคนซีรีส์เก็บ 7,000 รูบี้นะครับไอดีป้ายเหลืองผมตอนนี้เลเวล89แล้วนะครับน่าจะถึงอยู่มั้งจนกว่าจะถึงเลเวล99ก็มันจะถึงเลเวล99นะครับจนกว่าจะถึงแบบเลื่อนขึ้น M1 คือหมดสิทธิ์รับ300 ruby ทันทีนะครับทุกคนนะถ้าคุณยังอยู่ป้ายเหลืองก็สามารถเล่นได้นะครับโอเคครับเลเวลทำไมมาเลื่อนเยอะจังวะวันเนี้ย ผมคำนวณมาผิดหรือเปล่าวะ ไม่น่าผิดมั้งก็ถูกอยู่หรอก เดี๋ยวรอดูเลเวลมันจะขึ้นเยอะหรือเปล่าโอ้โห <laughs> ผมพูดเป็นติดๆขัดๆวะเป็นไรวะ หรือว่าง่วงนอนวะ โอเคครับรับมาครับเดี๋ยวรู้ ขึ้น1เลเวลเองแต่ด่านเมื่อกี้มันน่าจะขึ้นเยอะเพราะว่ามันด่านมันสูงนะครับ โอเคครับรับมาครับ300บี้ครับโอเคเลเวลเลื่อนมาครับเอ้ยผมถูกปะเนี่ย นี่ไงก็ผสม Ranger นี่ไง2เท่า ก็ถูกนี่ครับวันอังคารนะครับกับวันเสาร์อาทิตย์ห้ามเลยนะครับเลเวลมันจะอัพคูณ2นะครับ ผมก็ไม่ได้มี booster อะไรนะเลเวลมันดูขึ้นเยอะแปลกๆหรือว่าผมคิดไปเองวะ โอเคช่างมันแล้วกันไปครับรับไป เอากดผิดอีก เฮ้ยตอนนี้ 1,300 แล้วนะครับเหลืออันสุดท้าย150เป็น ปึ๊บ1โอ้ยเกือบถึง 1,500 เหลืออีกแค่30นะครับ มาดู PVP กันครับตอนนี้ PVP ผมน่าจะดันไปจบที่เงิน1ได้อยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาตี PVP กันก่อนเลยนะครับ โอเคตัวนี้ตัวใหม่ครับนักเลง ศิวะนะครับทุกคน ตัวนี้ว่ะ เหมือนมิกุตัวในตำนานเลยนะเนี่ยศิวะตัวนี้ก็ดูเหมือนเขาบอกว่ามันดีที่สุดในโคโลโบนี้นะครับตัวศิวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหนอะไรยังไงเพราะผมเปิดยังไม่ได้เลยนะครับ ผมเปิดได้แต่แจ็คเดอะริปเปอร์ที่รีวิวไปคลิปก่อนหน้านี้ เปิดได้ตัวเดียวครับแล้วก็เปิด ID เดียวด้วย ID อื่นยังไม่ได้ค่อยเปิดนะครับทุกคนผมรอแบบ buff อยู่อะผมยังไม่อยากเสี่ยงเปิดนะครับเพราะ ID 3ผมแม่ง buff ดวงแบบสุดยอดไง ผมเลยกล้าเปิดครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรมันแบบดวงดีมากๆนะครับกับโคโลโบนี่คือสุดๆเลยและผมก็น่าจะดองยาวๆครับ ID 3ผม ID หลักคือผมไม่เปิดนะครับเดือนนี้นะ ข้ามเลยครับทุกคน น่าจะเบียดเลมผมไม่ได้หรอกตัวใหม่อะ แต่ว่าตัวใหม่มันทดสอบ1-1กับเลมมามันชนะเลมนะ ผมเห็นพี่เขาแบบพี่คนไหนมาทดสอบแล้วชนะเลมนี่แหละผมจำไม่ได้พี่คนไหนคนนึงนี่แหละใน YouTube นี่แหละครับชนะเลมนะครับ แบบฟาดเลมหายอ่ะ มันก็ควรที่จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับแต่ว่า เดี๋ยวมันก็โดน nerf เพราะผมดูทรงแล้วเนี่ย ดูจากทรงแล้ว เดี๋ยวต้องรอดูเรื่อยๆก่อนครับทุกคนว่ามันจะโหดขนาดไหนนะตัวใหม่นะ ถ้ามันโหดจริงๆผมอาจจะ กัดฟันแบ่งเปิดตามหน้าก็ได้ครับเพราะเดือนหน้าเป็นเดือนแสงมืดนะไอดีหลักผมก็อยากได้แสงมืดเหมือนกันครับ โอเค หวังว่าเราจะชนะชิวๆเลยนะ ระเบิดมันจะแรงนิดนึงครับ ดูดิ โอ้โห กระเด็นเลยครับ แต่ว่ายังไม่ตายนะ ดูดิ อุ้ย ท่านอายผมตายเยอะอยู่นะเมื่อกี้นะ โอเค เราน่าจะจบได้ครับเรียบร้อย ก็พยายามตีทีมแบบนี้ครับ ใครที่เล่นป้ายเหลืองนะครับ ก็รีบ่อยๆ อย่าไปตีทีมที่แบบ คิดว่าเราแบบ เราต้องดูตัว ranger เราด้วยครับ ว่าตัว ranger เราอะถนัด อุ้ย โอ้โห คนนี้ดวงดีอยู่นะ โอเค เจอทีมเริ่มโหดแล้วครับ เพราะว่ามันอยู่เงินหนึ่งแล้ว เริ่มเจอทีมที่แบบมี ธาตุค่อนข้างที่จะครบครันแล้ว โอเค ทีมนี้ไม่มีนะครับ ไม่มี เดี๋ยวผมจะลองดูนะ ไม่มีตัวทางด้านของธาตุน้ำนะ เพราะว่าทีมผมอ่ะ จะโหดไปทางด้านของท่านอายจะเป็นเดอะแบกครับ ก็เลยต้องพึ่ง ก็เลยต้องเจอพวกสายแบบ สายธาตุไม้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเจอธาตุไม้ก็จะชนะง่ายๆหน่อยนะครับทุกคน ท่านอายผมสตันสายพลังนะ มาดูกันว่าจะฟาดทีเดียวหายเกลี้ยงหรือเปล่า น่าจะไม่เหลือครับ ผมบอกเลย อย่างท่านอายผมได้ฉาย โอเคครับ โอ้โห ดูดิ สตันยับอะดูดิ เดี๋ยวรอ damage ก่อนแป๊บนึง โอเคครับ ปล่อยไป ปล่อยไป โอเคครับ ตอนนี้ดันมาแล้ว ดันมาแล้ว เป็นไงครับ อุ้ย ตัวช่วยผมตายแล้วทุกคน อาดัมเหมือนอึดมากเลยว่ะ ตัวอาดัมน่ะ เดี๋ยวรอสายหลอยของตัวไก่ทองครับ ไก่ทองก็หลอยไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็ยืนไม่ได้เองครับทุกคน หลอยไปเรื่อยๆ ค่อยๆตีไปทีละนิด เดี๋ยวมันก็ตายเอง นี่ครับ เรียบร้อย โอ้โห มาหยุดไก่ทองผมไปด้วย เอเลนออกมาก็ไม่มีผลแล้วครับ ไก่ทองผมเริ่มแบบมี เริ่มมีแบบประมาณ 4-5 ตัวแล้วนะ เริ่มเยอะแบบ เริ่มสอยแบบ สอยแม่นแล้ว ดูดิ ไม่รู้ว่ากี่ตัวไปเยอะอยู่นะ โอเคครับ จบบ้านให้ได้ครับ ดูไก่ทองผมตีครับ ตีไม่เข้าเลยว่ะ ตี โอ้โห ตีไอตัวนี้มูล ตีมูลดุริยางค์ไม่เข้าเลยเมื่อกี้ โอ้โห โอเคครับ จบไป เรียบร้อยครับทุกคน เล่นมา 300 รูบี้ครับ เดือนหน้าก็อีก 300 ครับ ก็ผมยังไม่มีเป้าหมายนะครับ ว่าจะไปเปิดเดือนไหนนะ ผมก็คือเก็บเรื่อยๆครับทุกคน โอเคมา เดี๋ยวเรามา เอ้ย เดี๋ยวค่อยเปิดดีกว่า เดี๋ยวค่อยเปิดท้ายคลิป เพราะว่าผมจะเปลี่ยนภาษาด้วย เดี๋ยวขอตี PVP ไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวท้ายคลิปค่อยว่ากันครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองใช้สูตรเปลี่ยนภาษาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูกันว่ามันจะแบบออกหรือเปล่านะ ตั๋วเดือน ตั๋วผมรอมาตั้งแต่เดือนที่แล้วเลย คือไม่ได้ใช้เลยนะ เดือนที่แล้วคือผมไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าแบบ ผมสุ่มมามันก็ปั้นยากครับทุกคน สู้ตัวใหม่มาแบบ เอาเท่ๆดีกว่าโอเคตัวนี้ธาตุน้ำแต่ไม่เป็นไรครับทุกคน เฮ้ยแต่ว่ามันแรงว่ะเดี๋ยวลองดูดิเราจะไหวหรือเปล่านะ ผมจะเอาทางด้านของ อาเบโดครับมายืน กันไว้นะ โอ้แป๊บเดียวไป2ตัวเลยเหรอ นี่ไงสวยแล้ว อาเบโดครับโอ้ไก่ทองก็ตายอาเบโดก็ตายอุ้ยตายหมดเลยเหรอ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าผมจะแพ้ตัวใหม่ ไปหมิ่นเขาไว้เยอะด้วยดิ ไปหมิ่นเขาไว้เยอะด้วยดิ เดี๋ยวรอไก่ทองผมสอยครับเดี๋ยวขอพัดก่อนได้ปะ โอ้ดูทีมมันโอ้ดีดูดีดูดีเพื่อนทีมแม่งโกงอ่ะ โอ้โหบันไลแล้วผม โอเคโอเคโอเค stun ไว้ stun ไว้เพื่อน stun ไว้ ไก่ทองเอ้ยไก่ทองผมต้องสอยครับเอาตัวอาเบโดไปยืนขวางไว้นะ โอ้โหตีโอ้แม่งแรงจังวะ โอ้โหเหี้ยไก่ทองผมว่าผมแพ้แน่เลย ทีมผมไม่มี damage ที่จะเอาชนะเขาได้เลยนะ เอาตัวบินไปหลอยบ้านดีกว่าตีตัวบินไปหลอยบ้านตัวบินไปหลอยบ้าน <laughs> เดี๋ยวเจอผม เดี๋ยวเจอผมเพื่อนนี่ไงไปแล้วโอ้โหโคตรช้าตัวบินกู โอ้โหเจริญแล้วเอ้ยเอาท่านไม้มาขวางดินี่ท่านไม้มีท่านไม้ตัวหนึ่ง ดุริยางไปขวางดุริยางไปยืนขวางไว้ก่อน เอ้ยเอาไปดูผมอุ้ยหายเกลี้ยง เฮ้ย skill ตัวอะไรวะอุ้ย skill ตัวอะไรวะหายเกลี้ยงเลยอะ อู้ทีเดียวแบบหายหมดเลยอะ แต่มันก็แรงอยู่นะ มันได้ buff มาครับทุกคน ผมว่ามันก็น่าจะโหดแค่เดือนนี้เดือนเดียวนะผมว่าเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่ะต้องรอดูยาวๆครับทุกคนมาดูเกียร์เขาดิว่าเขาใส่เกียร์อะไรนั่นไงว่าแล้ว สร้าง barrier ในพื้นที่ โอ้โห โอเคครับแมตช์สุดท้ายนะ แมตช์สุดท้ายครับก่อนที่จะไปเปิดกาชานะขออีกแมตช์หนึ่งแล้วกัน โอเคครับทีมนี้โอ้โหเลเวลเขาเยอะอยู่นะ โอเคลองเสี่ยงดวงดูครับ ผมกลัวอย่างเดียวคือกลัวพวก item อ่ะพวก item แม่งแบบทีมผมแม่งหายหมดเลยอ่ะ โอ้มีแต่ตัวเก่าๆเลยนะทุกคนนะมีแต่ตัวแบบ ยุคแบบยุคแรกๆเลยอะ ยุคดึกดำบรรพ์อะดูดิ โอ้ตัวนี้โคโลโบเม่นสีฟ้าครับโคโลโบอะไรวะจำชื่อไม่ได้ อะไรเลยวะโซนิกเออ ผมชอบอยู่นะโคโลโบโซนิกนะแต่ว่าแบบผมยังไม่ได้มาเล่นนะตอนนั้นอะ แต่ผมเคยเล่นไปประมาณซีซั่น3มั้งผมเล่นไปตอนในเบบี้โรดอนออกมาแรกๆอะตอนนั้นแหละที่ผมจำความได้นะตอนนั้นแหละ เบบี้โรดอนก็คือไอตัวแซลลี่ขี่ไดโนเสาร์อะครับ นั่นแหละตอนมันออกมาแรกๆเลยผมเล่นตอนนั้นแล้วก็ผมคิดว่าผมน่าจะเลิกเล่นไปแล้วแล้วก็เพิ่งกลับมาเล่นได้ประมาณ2 ปี3 ปีนี่แหละ เพิ่งกลับมาเล่นได้ประมาณ2 ปีกว่าๆครับทุกคน แล้วก็มาเริ่มทำ YouTube อะไรมาเริ่มทำอะไรผมก็อยากทำนะ โอเคครับปิดเกมไป โอเคครับเรียบร้อยมาเดี๋ยวเราไปเปิดกาชากันเลยครับทุกคนมาเดี๋ยวผมมีสูตรอยู่นะเดี๋ยวต้องใช้สูตรครับ มันต้องมีสูตรบ้างครับทุกคน มาตอนแรกผมจะยังไม่ใช้สูตรนะ เฮ้ยมีคะแนน F เท่าไหร่วะโอ้โห300โอเคเดี๋ยวเราขอไปเอาคะแนน F แป๊บนึง โอเคครับเดี๋ยวรับคะแนน F แป๊บ ถ้าป้ายเหลืองวิ่งได้ก็น่าจะดีนะครับผมจะได้มีตังค์ใช้เยอะๆนะครับ คือป้ายแดงมันวิ่งได้ครับทุกคนแต่ป้ายเหลืองวิ่งไม่ได้นะ อ้าวทำไมมันเด้งกลับมาวะ โอเคใครอยาก add เพื่อนก็ add มาได้นะครับทุกคน ID ป้ายเหลืองผมต้อนรับเพื่อนเยอะๆเลยนะครับใครอยาก add มาเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งนะ ตรงไหนวะนี่ครับใครอยาก add เพื่อนผมมาก็ add มาได้นะครับโอเค มาเดี๋ยวเราไปเปิดกาชากันเลยครับ โอเคใส่สัก10การ์ดก่อนแล้วกันนะครับแล้วผมจะไปเปลี่ยนภาษานะ โอเคครับ10การ์ดลุย ผมก็อยากได้ตัวใหม่อยู่นะมาดูกันว่ามันจะออกมาหรือเปล่า อยากได้ตัวอะไรก็ได้ครับทุกคน ตัวอะไรก็ได้ขอแค่เป็นตัวใหม่อะ มาดูกันครับว่าจะมาหรือเปล่ากัจชาโอ้โหเดี๋ยวผม โอเคครับเปลี่ยนภาษาแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราลองภาษาเกาหลีดิ เอาสัก10การ์ดนะครับแล้วก็เปลี่ยน10การ์ดเป็นสีวะเข้าเกมเป็นสีวะร่างธรรมดานะครับ ผมไม่รู้ว่ามันแล้วแต่ช่วงหรือเปล่านะครับ มันก็น่าจะแล้วแต่ช่วงมั้งมัน drop ดี drop ไม่ดีอะไรยังไงก็ ผมสุ่ม ID ป้ายเหลืองที่ผมดองอะผมสุ่มไปแบบผมได้สีวะ2 ID ติดกันเลย โอเคลุยครับ ลุย5การ์ด เอ้ยเดี๋ยวสุ่มอีก10การ์ดแล้วก็เปลี่ยนภาษาอีกรอบหนึ่ง นะครับ ลุยครับลุย10การ์ด กัจ ช่าโอ้โหตัวโคตรเน่าเลย เน่าจัด มาครับ5การ์ดครับลุย Let's go กัจจ้าโอ้โหเน่าเกิน เน่าเตอะเลยอะทุกคน โอเคเปลี่ยนภาษาอีกรอบหนึ่งครับเป็นอินโดแล้วกัน โอเคผมจะลองเปลี่ยนภาษาไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเอาสักภาษาละ10เดี๋ยวเราลองดูเลยครับเรื่อยๆครับสูตรเปลี่ยนภาษา แต่ผมมีทั้งหมด50การ์ดนะครับมี48เดี๋ยวผมไปแลกอีก2นะครับ ก็น่าจะเป็น50เป๊ะ โอเคขอรับตัวนี้ก่อนเดี๋ยวเราลองใช้ตัว F สุ่มไปด้วยเดี๋ยวขอดูดิมีเท่าไหร่ เดี๋ยวอีกนิดนึงให้มันสุ่มได้2ครั้งแล้วกันทุกคน เดี๋ยวตัว F ก่อน ครบจังวะมันสุ่มได้ทีละเท่าไหร่วะ พอไหมเนี่ยเพื่อนก็น้อยอีกโอ้ ใครอยาก add มาก็ฝาก add มาด้วยนะครับทุกคนผมเมื่อกี้ผมขึ้นไว้ให้แล้วนะ โอเค มาครับมาดูกันว่าผมจะมีเท่าไหร่นะพอหรือเปล่าวะ 1,000 น่าจะพอแหละมั้ง โอ้โหไม่พอ 1,000 ด้วยบันไลละ ไม่เป็นไรครับขาดอีกแค่โอ้โห40เอง ไปครับไปลุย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 เฮ้ยถือว่าออกของที่พอใช้ได้นะครับ โอเคครับ10การ์ดครับทุกคนลุย Let's go มาดูกันว่าจะได้แจ็คเดลิเปอร์หรือตัวศิวะหรือเปล่านะ ตัวไหนก็ได้ครับผมไม่เกี่ยง มาดิโอ้โห ขอแค่ไม่ใช่ตัวเนี้ยตัวไหนก็ได้ขอแค่ไม่ใช่ครูฝึกทหารนะ โอเคครับลุย กาชาขอเป็นแจ็คเดลิเปอร์หรือตัวไหนก็ได้มาที่เพื่อน กาชาโอ้กูบอกเลยอุ้ย ขอโทษทุกคนโอ้มาอีกแล้วสูตรเดิมเลย สูตรเดิมกับ ID 3เลยครับทุกคน เหมือนกันเป๊ะผมใช้สูตรนี้แหละเหมือนกันเป๊ะเลย เหมือนกันเป๊ะๆเลย โอ้โห แจ็คเดอะริปเปอร์ครับทุกคนมา สวยพี่สวยสูตรนี้แม่งสุดจริงอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะ ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ผมได้แจ็คสองรอบแล้ว ใช่ครับผมได้แจ็ค2รอบแล้วถ้าใครยังไม่ดูนะครับกลับไปดูได้ที่ผมเปิดกาชา คลิปที่30การ์ดอะที่ผมเปิด30การ์ดอะได้มาเดี๋ยวเราลองตามหาสีวะอีกดิ มาครับมาดูกันว่าแม่งจะออกคู่เทพเลยหรือเปล่าผมจะใส่หมดเลยนะตัวกาชานะ โอเคครับลุย กาจ้า จ้าโอ้โหไม่มาวะ โอ้โหแจ็คเดลิปเปอร์เดี๋ยวผมขอไปแลกตั๋วแป๊บนึง เปิดให้มันครบ50เลยแล้วกันครับทุกคน โอ้โหไม่พอด้วย โอ้มันยังไม่เปลี่ยนเดือนนี่ว่าลืมเลยทุกคนเอ้ย แม่ง ผมลืมเลยว่ามันยังไม่เปลี่ยนเดือนโอ้ยนี่ไง นี่ไงตัวกระชายอยู่นี้มีอีกพอดีเลยเป็น6ครับเป็นครบพอดี20เดี๋ยวขอเปลี่ยนภาษาอีกแป๊บหนึ่งแล้วกัน เผื่อตัวนี้มันจะเปลี่ยนเป็นภาษาแจ็คเดลิเปอร์ครับหวานเจี๊ยบเลยครับเดี๋ยวขอไปล็อกแป๊บนึง เอาอยู่ไหนล่ะ โอ้โห โกจัดโกจัด โกจัดโกจัดผมบอกเลยโกจัดคลิปนี้สุดจัดครับ สุดจัดประดบอกโอเคมาถ้าได้คู่เทพนี่คือเหวอเหวอกันทั้งบาง เอาเป็นนี้แล้วกัน เฮ้ยผมเอาสูตรนี้ไปใช้กับไอดีหลักปะไม่ไอดีหลักผมจะกั้นใจแล้วว่าจะดองนะครับ นี่ไงกูก็ลังเลอีกแล้ว <laughs> โอ้โห โอ้เมื่อกี้พูดแบบผมลั่นเลยนะเมื่อกี้ขอโทษด้วยนะครับที่พูดคำหยาบนะครับ ขอโทษจริงๆมันห้ามไม่ได้จริงๆครับเมื่อกี้ โอเคนะ เอาอยู่ไหนล่ะ มาครับ มาครับลุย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  โอ้คลิปนี้19นาทีแล้วนะผมเปิดไปเปิดมา19นาทีแล้วนะ โอ้โหกระจ้าโอ้โหค้างนึกว่ามาซะแล้ว เปิดเกียร์ให้มันหมดเปิดเกียร์ให้มันหมด ปึ๊บไม้กวาด ไป5การ์ดครับ กาจ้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 ากา จ้าโอ้โหทุกคนดูดิไอ้เหี้ยแจ็ครีปเปอร์อีกแล้ว2ตัวเลยหรอ ไอ้เหี้ยดูดิทุกคน2ตัวเลยครับ จะหลุดเลยเดอะริปเปอร์2ตัว เชี่ยเกินไปเปล่า โอ้โหสูตรอะไรครับเนี่ย โอ้โห มา10ตัวแล้วเปลี่ยนอีกครับเปลี่ยน โอ้ผมต้องได้คู่เทพอ่ะ เอาเป็นอังกฤษแล้วกัน เป็นไงทุกคนสูตรนี้ ทุกคนลองไปเปิดดูนะครับทุกคน ถ้าไม่ได้ก็อย่าโทษผมนะผมก็แค่แนะนำนะครับลองไปเปิดดู เฮ้ยแจ็คเดลิเปอร์ถ้าใครอยากได้แจ็คเดลิเปอร์ลองไปใช้สูตรเปลี่ยนภาษาแล้วใช้คะแนน F เปิดไปเรื่อยๆครับทุกคน โอเคครับเฮ้ยผม ทำไมมันแจ่มอย่างนี้วะ เฮ้ยมา ถ้ามือออก3ตัวนี่จะหลุดเลยนะ มาครับ10การ์ดสุดท้ายครับทุกคนส่งท้ายนะครับ ก็คือ10การ์ดสุดท้ายแล้ว ไม่เปิดแล้วเดือนนี้คือกระเจ้าโอ้โหไม่มาว่ะ มาครับ5การ์ดสุดท้ายนะครับอำลานะไม่มีอะไรให้เปิดแล้วเหรอวะ คือก่อนที่ผมจะเปิดตรงนี้ ก่อนที่ผมจะได้ตัวแจ็คอะผมจะเปิดก่อนนะผมจะเปิดตรงนี้ก่อนตลอดเลยเปิด F อะอันไหนอันหนึ่งมันก็ได้เลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ก็หวังว่ามันจะได้ตลอดนะครับมาดูข้ามไปดิโอ้โหหมดแล้วครับทุกคนได้แจ็คเดลิเปอร์มา2ตัวนะครับโอ้โห จะหลุดเลยครับทุกคนโอ้โหอะไรครับเนี่ย เฮ้ย สุดยอดเลยครับทุกคนสูตรนี้นะ โอเคครับทุกคนลองไปใช้ดูนะครับทุกคนนะครับ ผมสุ่มไปทั้งหมด60การ์ดนะครับเอ้ย65การ์ดดิ ฮะใช่ป่าวะ55การ์ด เออใช่ใช่ใช่เพราะว่าผมไปรับจากพาร์ทแล้วก็ไปแลกนั้นมาตอนแรกมี48นะครับโอเค เป็นทั้งหมด55การ์ดนะครับได้แจ็คเดลิเปอร์2ตัวนะครับทุกคน หวังว่ามันจะได้เรื่อยๆเนาะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวผมจะอัดคลิปอีกคลิปหนึ่งเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเปิดคอมเลยผมรอคลิปอีกคลิปหนึ่งเลยโอเคนะครับทุกคนนะก็ ถ้าใครแบบอยากลองไปเปิดดูก็ไปเปิดได้นะครับอันดับแรกก็เปลี่ยนภาษานะครับทุกคนเปลี่ยนภาษาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำตามที่ผมทำเลยอะ ลองดูครับ โอเคครับโอ้โหร้อนจังวะ โอ้โห ผมบอกเลยว่า <laughs> ยกนิ้วโป้งให้เลยครับสูตรนี้ สุดยอดครับทุกคน เดี๋ยวผมขอดูก่อนดีว่าผมจะเปิดปะ จะแบ่งเปิดนะครับผมบอกเลยว่าผมจะไม่เปิดหมดนะครับเหมือนไอดีนี้นะ จะแบ่งเปิดสักเล็กน้อยนะครับทุกคนสักแบบ ไอดีละ30การ์ดอะไรอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวขอตี guild war ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ส่งท้ายด้วยการตี guild war แล้วกัน นะครับเดี๋ยว EP ต่อไปนะครับ EP ที่7นะครับมาดูกันว่าผมจะทำอะไรนะครับใน ID นี้นะ อาจจะ ตัวแจ็คเดลิเปอร์ผมอาจจะไม่ได้ใช้แล้วครับทุกคน เพราะว่ามันแบบ มันน่าจะปั้นยากอะครับแจ็คเดลิเปอร์ เพราะว่าตอนนี้กบฟ้าผมก็ไม่มีครับเดี๋ยวก็ต้องเอามาประดับ ID ก็พอละ <laughs> แค่นี้แหละเอามาประดับ ID ก็พอละเดี๋ยวค่อยไปปั้นตอนที่แบบขึ้นเลเวลแล้วกันนะครับ โอ้ยกูจนกว่าจะได้ขึ้นเลเวลตัวนี้คงโดน nerf เน่าไปหมดแล้ว จนกว่าผมจะขึ้นเลเวลนะครับจนกว่า 7,000 บี้ปุ๊บผมก็จะสุ่มเกียร์ปั๊บ เดี๋ยวผมจะบอกแผนนะครับที่ผมจะปั้น ID นี้นะ 7,000 บี้ปุ๊บผมจะสุ่มเกียร์ 7,000 แล้วปุ๊บหมดแล้วใช่ปะผมก็จะขึ้นเลเวลเลยครับทุกคนขึ้นเลเวลเลยก็จะอัพตัวทำให้มันเทพเลยนะครับทุกคน ID นี้นะ คอยดูกันนะครับผมแต่ที่ผมจะเปิดอะต้องเป็นเกียร์ช่องหน้าแน่นอนครับ ช่องโจมตี skill โดนแน่นอนครับ เพราะว่ามันจะยกระดับทีมได้มากกว่าช่องอื่นๆนะครับ นั่นแหละครับ เพราะว่าต้องรอไปเรื่อยๆครับทุกคนเรื่อยๆครับ ID คือชิวๆอยู่แล้ว มาดูกันว่าตัวแจ็คเดอะริปเปอร์มันปั้นมันต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ทำไมไม่มาซีวาวะคู่เทพเลยนะ คู่เก่งเลยนะไม่ผมไม่ปั้นแน่นอนครับ ทุกคนรอ เพราะว่ามันไม่ได้แล้ว ผมปั้นทนายไปแล้ว คือตัวแบกตัวเดียวจบนะครับ ทุกคน ID ผมนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ